Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ดิฉันได้แค่ 1,400 บาทเอง มาจากมาตรา39 รู้สึกแย่มาก ทำไมมันได้น้อยมากอ่ะเป็นกำลังใจให้ครับ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวประกันสังคมนะครับ จะมีการปรับสูตรใหม่เป็นสูตรแคร์ซึ่งนะครับทำให้ คนที่ได้รับบำนาญน้อยเนื่องจากเข้ามาตรา39 เนี่ย ก็จะได้รับบำนาญที่เหมาะสมนะครับ มากยิ่งขึ้น คือได้อาจจะได้ถึง 3,000 4,000 เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเราตอบคำถามในประเด็นนี้กันก่อนนะครับนะเพราะนี้มันเป็นคลิปเก่าเนาะ คำถามก็ไม่เชิงเป็นคำถามเป็นอาจจะเป็นระบายเป็นการนะครับ หลายท่านยังไม่รู้ว่าทำไมมาตรา39 ถึงได้น้อยนะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนว่าเวลาคิดบำนาญชราภาพเนี่ยนะครับเขาเอา 20% นะครับ ของเงินสมทบนะครับ ยิ่งเงินสมทบน้อยนะครับ ก็ได้บำนาญน้อยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับพอมาตรา39เนี่ยมีการสมทบนะครับ เดือนละ4หัก นำส่งเดือนละ432 บาทนะครับ ซึ่งมาจากฐานเงินสมทบ 4,800 บาท 9% ของ 4,800 บาท ก็คือ 432 นะครับ เพราะนั้นเขาจึงต้องใช้ฐานตัวนี้ 4,800 เนี่ยในการนำไปคำนวณนะครับ เพื่อหาเงินกรณีบำนาญชราภาพนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าคุณส่งมาตรา39 มา 5 ปี ช่วง 5 ปีสุดท้ายก็ใช้ฐานตัวนี้ไปคำนวณ มันเป็นผลทำให้ได้รับบำนาญที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ยังได้รับบำนาญอยู่นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ คุณผู้หญิงท่านนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ผ่านมาแล้วเราก็ไปเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ที่ผมพยายามทำเกี่ยวกับบำนาญเรื่องบำนาญมากเป็นพิเศษเนี่ยผมจะพูดเรื่องบำนาญเยอะมาก เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้เห็นความสำคัญและตระหนัก หลายท่านเนี่ยยังอายุไม่ครบ 55 นะครับ ยังมีแผนที่จะวางนะครับ เอาไว้ได้อยู่ เราจะได้วางเป็น step step ไปนะครับ อย่างเช่นอยากได้บำนาญเยอะนะครับ เราก็จะไม่ไปส่งมาตรา 39 ในช่วง 5 ปีสุดท้ายนะครับ อาจจะส่งในช่วง คาบเกี่ยวได้นะครับ อย่างเช่นอายุผมอายุ 30 เงี้ย ผมลาออกมาผมไปทำฟรีแลนซ์สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ส่งมาตรา 39 เพื่อใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นๆนะครับ แล้วก็ใกล้เกษียณแล้วผมอาจจะกลับเข้าไปทำงานเป็นพนักงานประจำนะครับ ถือถ้าฟรีแลนซ์รุ่งเนี่ยมันก็รวยอยู่แล้วล่ะนะครับ เราก็พอมีเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบไม่รุ่งเราอาจจะกลับเข้าไปทำงานประจำส่งมาตรา 33 นะครับ แล้วก็ช่วงบั้นปลายถ้ามีเหตุจำเป็นจะต้องออกลาออกมาเนี่ยผมก็คงอันนี้แผนผมนะผมก็คงไม่ได้ส่งมาตรา39ก็ใช้สิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหรือสิทธิประโยชน์ประกันถ้าเราซื้อประกันเตรียมพร้อมเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะเวลาไปคำนวณนะครับเงินบำนาญนะครับจะได้ใช้ฐาน5ปีสุดท้ายนี่แหละในการคำนวณซึ่ง5ปีสุดท้ายผมอยู่มาตรา33ใช่ไหม5ปีสุดท้ายมันก็จะได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากกันไว้นะครับพยายามวางแผนชีวิตนะครับมันจะทำให้เราเข้าใจนะครับเกี่ยวกับบำนาญมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ ประกันสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือ ฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู